บอสโจยมนินทร์เคลื่อนไหวแล้วหลังจากฮู้ข่าวโบ้ วัชระไปขึ้นอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ความเคลื่อนไหวล่าสุดของบอสโจยมนินทร์เว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำช่องลุงศักดิ์มักม่วนบ่ว่าใน YouTube และอยู่ใน Facebook ช่วงค่ำๆของวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวล่าสุดของบอสโจยมนินทร์หลังจากฮู้ข่าวที่โบ้ วัชระ ไปขึ้นอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ บอสโจได้เข้ามาโพสต์อยู่ในคอมเมนต์ของโบ้ วัชระล่าสุดบอกว่า ขอให้สุขสมหวังโชคหมานเฮ่งๆปังๆเด้อน้องหล้าอยู่ไสก็น้องอ้ายคือเก่า และก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ต่อท้ายหลายคอมเมนต์เป็นต้นว่าสุดยอดบอส นับถือหัวใจบอส เอฟ ซี สาวน้อย นับถือบอส สุดยอดครับสิติดตามบอสโจตลอดไปครับ เป็นคนดีอีหลี เอฟ ซี สาวน้อยครับ และก็มีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าไซบอกว่าสิลาไปเรียนค่ะ คือได้ไปขึ้นอยู่กับวงอื่น เพราะอีหยังซอยตอบแน่ เป็น เอฟ ซี ติดตามโบอยู่ชอบน้องน่ารัก ชอบพาน้องอุ๋งอิ๋งเต้นตอนเต้ยลาอีหล่าคือสิคึดฮอดอ้ายโบ แต่ไปอยู่วงอื่นเสียดายมาก ก็เป็นความรู้สึกของ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากฮู้ข่าว ว่าโบ้ วัชระไปขึ้นอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ก็เป็นวิถีของศิลปิน เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีขึ้นมีลง แต่ตราบใดที่อยู่ในวงการหมอลำวงการบันเทิงก็มีโอกาสไปเวียนบรรจบคบกันอยู่ดี ส่วนหลาย เอฟ ซี ก็เข้าใจให้ให้โอกาสกับโบ้ วัชระ แต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่เว้าไปถึงตอนที่ไปลาบอสโจบอกว่าสิไปเรียนต่อ แต่ก็ยังมีคำถามบอกว่าเป็นหยังต้องไปขึ้นอยู่กับวงอื่น ก็เป็นความรู้สึกของ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่รู้สึกเสียดายศิลปินอย่างโบ้ วัชระ แต่ก็บ่แปลกพี่น้องอย่างฮอตนี่ทวีศักดิ์ในฤดูกาลก่อนที่ลงจากระเบียบวาทะศิลป์ก็มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางผู้บริหารวงพ่อเอะก็ให้โอกาสฮอตดี้ทวีศักดิ์ และถึงตอนนี้โบ้ วัชระลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ก็บ่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะระเบียบวาทะศิลป์ก็เป็นวงลำเรื่องต่อกลทำนองขอนแก่น ถือว่าไปสร้างสมประสบการณ์ในด้านการร้องการลำการไปขึ้นระเบียบวาทะศิลป์ของโบ้ วัชระ ก็เป็นการไปอย่างสวยงาม มีการไปล่ามาไหว้ไปขึ้นระเบียบวาทะศิลป์ช่วงที่เปิดฤดูกาลใหม่ แต่ก็นับถือน้ำใจบอสโจยมนินทร์ที่ไปโพสต์ให้กำลังใจโบ้ วัชระบ่ได้เว้าทำนองลบให้เสียกำลังใจ สุดยอดของการเป็นผู้นำของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลีสำหรับบอสโจยมนินทร์ก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปพี่น้องใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ